อืมโอ้ยฝั่งนี้ก่อน มีวันหนึ่งมีคนคนหนึ่งนั้น
ซื้ออะไรอ่ะซื้อลิปใน Shopee
โอ้ยอีกแล้ว มีคนอยู่สองคน นั้น คน คนหนึ่งเขานั้น คนหนึ่งเขานั้นถือมีด อีกคนนึงก็ถือปืนสไน คนที่ถือปืนสไนนั้นก็ทำการยิงคนที่ถือมีด คนที่ถือมีดนั้นก็ทำการ จิ้มคนที่ถือสไน และคนที่ถือสไนกับคนที่ถือมีดนั้น ก็ได้รับยาเสพติดอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้เขานั้นสามารถหิวเลือดตัวเองได้ นี่มันยาเสพติดอะไรวะ ลองใช้ดูก็ได้ มา ฉีดที่ตัวเองเลยอ้ออ้อหายดีฉันหายดีแล้ว โยนให้น้ำบ้างดีกว่า อือฉันหายดีแล้ว ต่อไปก็ เตรียมตัว ไปเออ ยาเขียวอยากได้ใช่ไหม ไปเอาดิ น้ำยาเขียวฝั่งนั้นเฮ้เฮ้ เฮ้น้ำยาเขียวน้ำยาเขียวน้ำยาเขียวทับมันอยู่ สะบัดตัวเองได้แล้ว ยาสีเขียวของฉัน อ้าวอยากได้ก็ไม่บอกนี่หว่าอือ อือ เอายาเสพติดนี่มาใช้ก่อนไหมมันดีกว่ายาสีเขียวน่ะตั้งเยอะเลยนะ จริงงั้นเหรอใช่ แต่จริงนายก็ลองใช้ดูสิ ลองสักนิดสักหน่อยก็ไม่เป็นไร อ้าวชอบมันจะสลายไปแล้วช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย เอายาสีเขียวไป อื้อ ฮี ก็จะตาย อืม อู้ แกฉีดเลยใส่ฉันเนี่ยโอ้ชิบหายแล้วโอ้ชิบแล้ว ทุกคนยิงมันเฮ้ยยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า ยิงไม่เข้า ยิงไม่เข้าจริงๆโอเคฉันจะพันช์แกไม่นะโอ้เออ ไม่แม่มาแม่มาแม่มาแม่ โดนสองอันในอันเดียวนี่นะว้าบ้าเบ้ย เคยเห็นไหมคนโดนยาสองอันในอันเดียว คนโดนยาสองอันในคนเดียวเอ้ยเอ้ยเอ้ยมารับหลักมารับหลัก แก เลิกเล่นได้แล้วไป ไม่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  เอาซิลิ
แม่
เอาอีกละ
แม่ไม่ต้องหาแฟนให้ผม
ในวันหนึ่ง มีนักศึกษาอยู่สี่คน คนหนึ่งนั้นเขาได้กระโดดลงไปเล่นในน้ำ พอเขานั้นโดดเล่นในน้ำ ได้สักพัก เขานั้นก็เริ่มรู้สึกสนุก จะว่ายน้ำกระโดดขึ้นไปกระโดดขึ้นมา โดยที่เขาไม่รู้สึกเลยว่าน้ำนี้นั้นมันกินไส้ขนจนหัวเขา ซึ่งเขานั้นก็ยังไม่รู้เลยว่าหัวของเขาและตัวของเขาเริ่มแดงเหมือนกับเลือด นี่ทำไปได้จ้ะ ตอนนี้เขายังไม่รู้ตัวว่าเขานั้นหัวแดงเรียบร้อย สนุกจังเลยสนุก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 จังเลย เพื่อนไม่มาเล่นด้วยกันเหรอ ไปว่ามันเล่นไปคนเดียวเถอะ อยู่ๆสระน้ำมรณะนั้นก็ได้เอายาเสพติดมาให้เขา เฉยเลยเป็นยาเสพติด ที่ร้ายแรงที่สุด ยาเสพติด ใครมาให้เนี่ยวู้ สระน้ำมาให้งั้นเหรอ ชี้ดีกว่า ช่วยด้วย ฉันฉันกำลังจะหายไปทั้งตัวช่วยด้วย ฉันจะหายไปทั้งตัวช่วยด้วย สระน้ำนี้จะกินคน ทั้งหนังด้วยการใช้ยาเสพติดที่มันดีที่สุดออกไปแล้ว โอ้โหคนป่วยมากที่สุดในแก๊งตายแล้วอ่ะ มันน่าจะเอาของที่เราชอบมาล่อนได้เลยแต่ฉันไม่เชื่อ ฉันโดดลงไปเล่นแล้วนะ ตัวลงมาเล่นเลยเพื่อน แล้วก็ไม่เชื่อเหมือนกันโอ้ยล้ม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  ไปเลย แบบอุ้ย ฮะไม่เห็นมีอะไรเลยอะไม่เห็นมีอะไรไปเลย ก็ได้ไม่ได้ลงไปสุดนี่ เอ้ยกระดูกเพื่อนกระดูกเพื่อน พวกเรานั้นชอบยาเสพติดสีส้มไม่สุด ออกไหมล่ะ เอาก็ได้ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาน้ำไม่มากินเนื้อหนังฉันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องยาเสพติดแล้ว ยาเสพติดมันเป็นยาเสพติดที่ดีที่สุดไม่ใช่เหรอ มันมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่เรื่องยาเสพติดแล้วแต่มันคือเรื่องสาน้ำทุกคน ดูนี่ สาน้ำมันกิน เนื้อหนังฉัน แอะ โอ้ไม่นะ Yeah, shuffle, hide the speed that before, hide the sweet, get to know but the time to โอ้นี่ฉันอยู่คนเดียวอีกแล้วเนี่ย นะสระน้ำไม่เห็นกินคนเลย เอาของไปไหม น้ำยาโคล่าเหรอก็ได้เออเออเดี๋ยว น้ำน้ำยาโคล่าไม่ใช่แล้ว รักษาเพื่อนแล้ว เอาอีกแล้วไอ้บินนี่บินนี่ รักษาเพื่อน ไม่ต้องรักษาแล้วไม่อื้อ กลับมาแล้วกลับมาแล้วจะกลับมาแล้วจะกลับมาแล้วโอ้ยโอ้ยมันมันอาจจะจิ้มฉันเนี่ย เอ้ย ไม่นะขวดยานี่ตกไปแล้ว ไม่นะ ไม่ อย่าบอกนะว่าเราต้องตายด้วยกันนะ ไม่เอานะไม่เอาไม่เอาจะไม่อยากตาย ไม่อยากตายตอนนี้โอ้ยน้ำเอาน้ำโค้ก ใส่เข็มฉีดยาไหมล่ะเออไม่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  ไม่นะมือของฉันกลายเป็นกระดูกไปแล้ว ช่วยด้วย สาน้ำมันกินไม่นะสสาน้ำมันกินเพื่อนสาน้ำมันกินเพื่อนเราอีกคนหนึ่งแล้ว ช่วยด้วย ไม่ไม่ไม่ ไม่นะเจ้าสาน้ำไม่อย่าอย่ากินฉันเลยเอาไหมล่ะโค้กอะ ไม่เอาก็น่าเสียดายเอ้ยเฮ้ย โอ้โหมันมันกินบนบกได้เลยเหรอไม่ ไม่ออกไปไกลๆจากฉันเลยนะออกไป ยังไงแกก็ต้องตายอยู่ดี เอ้ย เอ๊ะ อะไรอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมมีโครงกระดูกมาด้วยเนี่ยใครเอาโครงกระดูกปลอมมาไว้ที่นี่ โครงกระดูกจริงต่างหากเรา สงสัยเขาน่าจะต้อนรับวันฮาโลวีนมั้ง วันนี้ก็ใกล้แล้วนะ มีสี่ตัว เคยได้ยินไหมสนามกินคนอะ อ๋อฉันไม่เคยได้ยินอะ เออทำไมฉันตัวแดง นี่ เพื่อนจะตัวแดงช่วยเลยฉันตัวแดงก็ไม่ใช่ตัวแดงช่วยด้วยเพื่อน ไอ้กระดูกพวกนี้มันจะฆ่าฉัน แต่ไปไปมามามันก็สนุกนะ สนุกจังเลยนะเพื่อนมัน มันสนุกจริงๆนะ ช่วยฉันสิ ช่วยฉันสิเนี่ยเห็นไหมมันสนุกโคตรๆเลยสนุกสนุกงั้นเหรอ มันไม่เห็นจะสนุกเลยนะเพื่อน ตัวนายแดงก็นะ ฉันไม่รู้สึกอะไรเลยฉันไม่รู้สึกว่าตัวเองแดงเลย นี่มันโกหกกัน เฮ้ยก็ได้ไปละไปละ ว้าว สระน้ำสุดพิลึก บาย